มีดโกน Gillette London Bridge กล่องสีส้ม แบรนด์จากอเมริกา เคลือบด้วยวัสดุอย่างดี ทนทาน คมมาก เหมาะสำหรับช่างตัดผมและบุคคลทั่วไป Gillette London Bridge กล่องสีส้ม 100 ใบ 150 บาท ไม่แพง Gillette London Bridge กล่องสีส้มครับโอเค
ครับวิธีตัดคลุมผ้าขวาทับซ้ายอะไรก็สอนไปหมดแล้ว ทีนี้เรามาดูว่า
ครับ
เราจะใช้เบอร์4ดูนะครับ เบอร์ 4นี่คือเบอร์นี้บล็อกตัวนี้บล็อกเบอร์
ครับ ครับ
4เพื่อที่จะมาใช้กับตัดผมทรงเสยรากไทรนี่
แล้วผมเขาเป็นผมหนานะ
ผมเป็นผมหนาอยากโศกซึ่งใช้กรรไกรซอยฟันปลาก็จะบางเกินไป
หนาและอยากโศก ครับ ใช่ครับ
ดูนะครับ วิธีตัดคือ1ใช้เบอร์4สวมเข้าไปในฟันปัตเตอร์เลียน
ครับ ครับ
แล้วก็ล็อกให้เข้าเบอร์ปึ๊กอย่างนี้แล้วก็เปิดสวิตช์แล้วเราก็
ครับ เอาเลยครับลุย
เริ่มตัดเลยนะฮะ การใช้เบอร์4นี่มี2แบบ1เบอร์4นอนนี่ดูนะฮะ แต่ไม่เอาเบอร์4นอนมันสั้นไปเอาเบอร์4ตั้งดูนะฮะเดี๋ยวจะทำให้ ดูเบอร์4ตั้งนะครับ วิธีใช้เบอร์4ตั้งเนี่ยเราก็จะตัดอย่างนี้นะฮะวางฟันลงกับหนัง อย่างนี้ดูนะฮะ หันมาให้ชัดเดี๋ยวจะให้ดูไม่เสียหรอกไม่เสีย ดูนะฮะ เอาเบอร์4ตั้งกับหนังแล้วก็ดึงถอยหลังมา ดึงถอยหลังมาด้านหลัง ผมจะสวยไม่สวยนี่อยู่กับเบอร์นะฮะอยู่กับบล็อก จิกบล็อกลงอันนี้เขาเรียกเบอร์4ตั้งลากยาวมาทางด้านหลัง ความยาวจะสั้นจะยาวเท่าไหร่ไม่ต้องไปคำนึงถึงนะฮะ เพราะว่ามันจะเป็นหวีไปในตัว เห็นไหมครับ
เป็นบล็อกหวีในตัวนะครับ
ครับมันจะไม่สั้นผมจะไม่สั้น
เหมือนกับการซอยเนาะ
เหมือนการซอยดูนะฮะ ปึ๊บ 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 เราเอาหวีนี่ตั้งไปกับหัวเลยเอาปลายหวีนี่คูดไปกับหนังหัวเลย
ครับ
ความยาวความสั้นเท่าไหร่อยู่กับเบอร์4เท่านั้น เห็นไหมครับ ดูนะฮะ อันนี้เป็นวิธีทำง่ายๆทำผมทรงซอยรากไทรง่ายๆ
ซอยราคา
ไม่เกิน5 นาทีก็เสร็จแล้วแต่ว่าไม่เกี่ยวกับรองทรงนะรองทรงจะต้องตัดอีกแบบนึง
ปกตินี่เขาใช้กรรไกรได้ไหมครับตรงนี้ ซอยรากไทรอ่ะ
ปกติ เราก็จะใช้แต่กรรไกรแล้วก็เอามือคีบนั่นแหละครับ
ครับ
แต่เราไม่ใช้มันช้ามันไม่ทันการ
ครับ
ดูนะฮะดูวิธีตัด อันนี้มันง่ายใช้เบอร์4แล้วก็ตั้งนะฮะตั้งอย่างนี้ถ้านอนมันจะสั้นไป
ครับ
ตั้งฟันมันนะครับ ตั้งฟันให้ฟันมันไปชนกับหนังอ่ะฟันปัตเตอร์เลียนน่ะให้มันไปชนกับหนังแล้วก็ลากไปถอยหลังไปอย่างนี้เหมือนกับเราหวีผมอ่ะเหมือนกับเราหวีผมยังไงอย่างนั้นแหละครับดูนะฮะ
ครับ
เหมือนกับเราเอาหวีไปหวีผมอ่ะแต่ว่ามันมีฟันปัตเตอร์เลียนคอยสางผมอยู่
กี่นาทีครับทรงนี้กี่นาที
เรา ทรงนี้นะถ้าตัดจริงๆก็ประมาณ10 นาทีอย่างนานช้าเร็วที่สุดคือ7 นาที
ครับ
ดูนะฮะนี่เห็นไหมครับพอตัดปุ๊บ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 อย่างนี้มันก็เป็นทรงเสยแล้วเห็นไหมครับเมื่อกี้นี่เขายังไม่ทันหล่อปันนี้เลยเดี๋ยวนี้หล่อแล้วนะฮะเนี่ยเห็นไหม
รอแล้วนะครับตอนนี้
เราดูด้านหลังทีนี้ ดูด้านหลังว่า เมื่อกี้นี่ซอยข้างหน้า
ครับ
โดยใช้ฟันตั้งข้างหลังนี่เขาก็เอา ตั้งหวีลงจากกลางหัวนี่นะฮะนี่ตั้งลงงี้
ครับ
แล้วก็สไลด์หวีนี่ลงมาปึ๊บ มันจะขาดหรือไม่ขาดเป็นเรื่องของมันแล้วก็ตั้งหวีแล้วก็สไลด์ลงมาข้างหลังอย่างนี้นะฮะดูนะฮะ ถามว่าผมจะเสียไหมอาจารย์กันงาผมจะเสียไหม ถ้าเสียแล้วมันจะเป็นทรงอย่างนี้เหรอลองทำดู แต่อย่าไปตัดเอาเบอร์1เบอร์2มาลงนะมันก็จะเป็นอีกทรงหนึ่ง อันนี้มันเป็นเบอร์4 เขาเรียกว่าซอยรากไทรนี่เห็นไหมครับ
ครับ ครับ
จบแล้วนี่เห็นไหมเป็นรากไทรไหมนี่ถามว่าเป็นรากไทรไหม
เป็นครับเป็นครับ
แล้วทำอย่างนี้เราไม่ลองทำดูจะรู้เหรอครับ ครับเป็นอันว่าเสร็จตรงซอยรากไทรนะครับ ดูนะฮะนี่เห็นไหมฮะเสร็จแล้วนี่
ครับ
ทางนี้ก็ถ้ามันหนาก็ย้ำลงไป ย้ำลงไปถ้าอย่างนี้ผมก็นอนทับมาไม่เกี่ยวกับผมตัดนะฮะมันนอนผมมันนอน
ครับ
พอเราก็ลากหวีผ่านไปอย่างนี้ผ่านไปอย่างนี้แล้วก็เป็นทรงซอยรากไทรแล้วดูด้านหน้านะฮะทีนี้ว่ามันเสร็จแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ดูนะฮะ เห็นไหมครับดูนะครับ อันนี้เป็นเสร็จแล้วนะครับทรงซอยรากไทรเพื่อจะให้สวยเราก็ย้ำอันนี้เป็นหน่อยหนึ่งดูนะฮะ
ครับ
ปึ๊บ ยื่นมือไปทางหน้าแล้วก็หวี เสร็จแล้วเห็นไหมครับ เห็นไหมครับสวยไหมครับหล่อไหมครับดูหน้าคนตัด
เนี่ยเขาเรียกทรงอะไรครับ
เขาเรียกซอยเสยยาวรากไทร
บอกทรง ซอยเสยยาวรากไทรนะครับผม
ครับผมอันนี้จบแล้วครับทีนี้เราจะเริ่มลองทรงต่อนะครับ
จบแล้วนะครับ ครับขอบคุณมากครับอาจารย์กันงาครับขอบคุณในแบบสุดหล่อคร
สรุป ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสัดี
บ